สวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้เอามินิมาครับมาเลาะยิงปลาคลองครับ ผมเอา red dot มาครับที่ติด ตั้ง นานแล้วครับแต่ไม่เคยเอาออกมายิงครับผมจะลองเอามายิงครับ มาครับนาๆเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะยิง red dot โดนไหม โอเคครับ
ยิงถูกปลากับไม่รู้ วันนี้เปลี่ยนปืนมาด้วย เอาเรดดอทมายิงนั่นนะ เนี่ย ติดดอทผมจะมาลองยิงผมไม่เคยยิง ชน ใส่ปักเกลือ ให้โดน ใส่ปักคือ ยึดดัดนะ ก็พอยิงได้อยู่นะ ไงเถา มึงลอยปลาตัวเล็กๆอยู่ทางเนี้ย เฮ้ย ทำไมไอ้นินตัวนี้ท้องมันใหญ่จัง เฮ้ย มันไปเก็บกินอะไรมาเนี่ย ของได้จัง หรือมันจะไข่ ของเบลเลอร์เลย อันนิน เฮ้ยไม่ถูก ไอ้ช้อน คือนั่นลั่ง คือนั่นลั่งให้ผม ดอทนี่ยิงปลาพุดยิงไม่ค่อยถูก เอาจริงๆนะยิงไม่ถูกนะ ยกไม้ กะไม่ถูกผมว่ากะไม่ค่อยถูกเพิ่งจะ ยิงไง แต่ที่หนาที่ยิงกันเก่งๆแล้วคงจะยิง โดนนะ ไอ้ปลาพุดเนี่ยไอ้ช้อนนะ แต่ถ้าผมนี่น่าจะไม่ได้กินนะ ต้องโดนแล้วนะ ปลาเกลือยิงไว้ก่อน นี่ ปลาเกลือ กับเรดดอท ก็ยิง ไม่ง่ายเท่าไหร่เรดดอท อยู่ที่คนชำนาญด้วยแหละเพราะผมยิงไม่ชำนาญ เหลียวหัวพอดี ไอ้ห่าเอ้ย เหลียวหัวแวบ ไอ้หนิง มาล่อเป้าเลย นี่นะ ใส่ปลาเกลือ ไว้มันล่อเป้า หน้าปืน หวายใหญ่ไหมเขาไม่มา ไม่ร้องกันมาเลย มีแต่ปลาเล็กๆวิ่ง ผ่านแล้ว นี่นะ เงินทองแตก น่าเหนียวดูจัง ตัวเปียก ลายปลาเกลือ ใส่ปลาเกลือ
นี่เล่นตัวข้าวเลย ตัดไส้หนา
มุนร่างด้วยมากมาย
มากมาย เชือก ข้าว เนาะตัวดำดำดำมันเนาะใหญ่ก็มีเนาะ ว่าตัวใหญ่ก็มี
โดนมันนะ ห่างอยู่ใต้น้ำมันล่อตาล่อใจเหลือเกิน
ใจก็ยิงให้มันต่ำ
อยู่ลึกนะ
ฮะ
มันอยู่ลึกเหมือนกัน
เออลึกแล้วก็
พาล่องลึกๆงี้ยิงไม่โดน
โอ้โห ช้อนลอยข้ามไป
ใหญ่เลย
ยิงไกลลอง
ตัวบัลเริ่มเลย โดนนะ ข้าวเลย ก็มันตัวแค่นี้วะ <laughs> แล้วอยู่ในน้ำมันตัวใหญ่จังอะ
อะไร
อันนี้
ตัวดีนะ
เนี่ย ก็มือ
เออก็บอกวันนี้จ้องนี้เนี่ย
เท้าตาเลย
ก็4-5 ตัวก็ลูก
นี่ ต้องยิง คืบกว้างด้วย
เที่ยวน้ำ
ต้องยิงตามคืบกว้างถึงจะโดนวะ
เป็นไง น้ำประปาคืบนึง
เงาเงา เงา
เฮ้ยกู้คุยตะวัดไปนู้นนะ
โดนโดนโดน
ก็โดนเออไปแล้วถูก ตัวเห็นไงตะวัดไปนู้น นู่นนะ
อ้าวไปไหนเลย
นั่นแหละโดนค้างเลยไง
เดี๋ยวยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตัวไม่ใหญ่ไงมันไม่ดี เออตัวดี
เอ้า เดี๋ยวเอ้ย ลูกขาด
ยิงหรือไง
ให้วินดอกเต็มๆแล้วเชือกมันขาด
ฮะ เชือกเอาก่อน
นี่ ใส่เสื้ออยู่ว่ามือ
เออ หลังยิงมัน
น่าจะโดน
ฮะ โอนไหม เอ็ดดีกว่าเอ็ดดีกว่า
ตัวดีเนี่ย ฝ่ามือตัวเท่าตัวเมื่อกี้ เนี่ย ก็โดน
วัดไม่เต็มที่
วิ่งวิ่ง นั่นแน่แน่ตัวแค่เนี้ยทำเป็นดิน
แค่นั้นเลย แค่ไปเข้าใต้ของ ติด
ฝ่ามือ
เฮ้ยตัวดีนี่ว่า เรียกผมมาเพ้อไอ้เหลา
นี่
หาเดีย
โอ้ ไอ้นี่ตัวใหญ่ ใหญ่ ไอ้นี่ตัวใหญ่ โดนปะวะ โดนนี่ว่า โอ้โหยิงเข้าสั้นเลยอะก็มันว่ายหันล่างไง เฮ้ย อันนี้ ว่ายหันล่างให้ผมนี่ยิงเข้าสั้นเลย ก็ดีเลยแหละ ยิงเข้าสั้นลงไปเลยนี่ นะ วนตับ กับเรดดอทอ๋อ ก็ยิงเอาเรื่อง เดี๋ยวผมลงเอาปลาไปไว้ก่อน ไอ้ช้อนมันนะ โอ้ช้อน โดนมันก็ไม่รู้ ไม่ถูก ช้อนใหญ่ ปะ ไม่มาแล้ว เจอกันข้างล่างครับนะ โอเคครับพี่ๆนะนี่ก็เป็นปืนเรดดอทของผมที่ผมมีอยู่แล้วครับกระบอกนี้มัน เป็นปืนที่มีอยู่แล้วครับก็เลยลองเอาดอทมาใส่ลองยิงดูครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัดครับดอทเพิ่งจะเคยยิงครั้งแรกครับ นี่ครับ มันก็ยิง โดนมั่งไม่โดนมั่งครับ ครั้งแรกครับนี่ครับมันก็ได้อยู่หลายตัวอยู่ครับอันนี้ก็ นี่ครับ อยู่ข้างล่างหลายตัว โอเคครับพี่ๆนะ ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะสวัสดีครับ